อ้าวอีมะนาว
มึง กูกำลังติวหนังสืออยู่ อ่ะ จะลงไปข้างล่างเหรอ อ่ะชวนอีเปิ้ลด้วยอีเปิ้ลไอ เออวันพรุ่งนี้สอบฟิสิกส์นะมึงแต่ดีนะวันพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แต่สอบฟิสิกส์นะอีเปิ้ล เออแต่พรุ่งนี้สอบฟิสิกส์นะอีมะนาว เออ อ้าวแล้วอีองุ่นไปไหนอีองุ่นอีองุ่นมามามาไปไปไปลงไปข้างล่างเก็บของ เก็บของเสร็จแล้วปะ ว่าไงฮะอีเปิ้ล
รู้อีกองุ่นว่าจะไปที่ไหนไปกินข้าวร้านป้าเพงปะเออกำลังหิวพอดี
เออได้อยู่ได้อยู่กินข้าวร้านป้าเพลงกันไหมเอออีมะนาวว่าไง
อร่อยมะนาว
เออ
อร่อย เออมะนาวว่าอร่อยนะไปกินข้าวร้านป้าเพงกันดีกว่าเออโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคหารกันนะ
โอ เคได้เปิ้ลมะนาวว่าไปกินข้าวร้านป้าเพงเนี่ยโอเคไหมอีงุนโอเคโอเคโอเค
อ่ะโอเคไป กินข้าวร้านป้าเพลงกัน ข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่กรอบขอไก่เยอะๆนะคะอีเชอรี่ ไอเนี่ยอีองุ่นกูชื่อแอปเปิลค่ะอีเชอรี่อ่ะมันลาออกไปแล้ว เอออีเปิ้ลอากินอะไรถามอีมะนาวด้วย เออมะนาวว่าของมะนาวเอาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำตกหนึ่งจ้ะเอาเส้นหมี่เหลือง อีเปิ้ลแดกลายเร็วๆอ๋อป้าเพนคะขอเอาเป็นราดหน้าเนื้อหมูค่ะ ขอหมี่กรอบด้วยนะคะ เลี้ยงพวกกูนะแต่มึงก็มาละไม่มีตังค์จ่ายนะอ่ะกี่บาทคะป้าเพนหนูจ่ายเอง อ่ะ เลยเท่าไหร่นะคะ เป็น
198 บาทจ้ะหนู
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าป้าป้าอีมะนาวอีเปิ้ลกลับ เออมึงเออใครจะไปบ้านก่อนวันใครดีฮะไปบ้านอีมะนาวหรือว่าอีเปิ้ล อะ กู ว่าบ้านมึงนั่นแหละอีองุ่นเนาะอีมะนาวเนาะ ใช่อีองุ่นนั่นแหละอ๋อ เออไปก็ได้ แต่ถ้าไปบ้านถึงกูอะมึงอย่าทักยายกูนะ เออยายกูจะนั่งสมาธิแต่มึงห้ามทักนะแล้วมึงรีบเข้าบ้านนะแล้วตอนกลางคืนนะมึงห้ามออกมานะ เป็นวันพระใหญ่ บ้านกูถือมึงห้ามออกมานะ ของมึงต้องหนาป่ะไปย่านอะไรมึงกัน ป่ะเข้าไป เอียงุนยายมึงนั่งสมาธิเหรอ กูบอกว่าอย่าทักยายมึงดีอีงุน หลานๆมากันแล้วเหรอจ๊ะ งั้นขึ้นไปนอนก่อนจ้าหลาน วันนี้เพื่อนหนูมันจะมานอนค้างคืนด้วย3 คืนนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอขึ้นห้องก่อนนะคะยาย ไปอีมะนาวขึ้นห้องไปอีงุน จ้า อีมะนาว อีแอปเปิ้ล จงตายตาย ทำไมกูเจ็บท้อง มะนาว กูเจ็บท้อง มะนาวก็เจ็บอก องุ่น เปิดประตูให้ที องุ่น กูขอโทษพวกมึงด้วยนะ พวกมึงหาเรื่องตายเอง พวกมึงต้องเป็นของบูชายัญให้ผีบ้านอยู่บ้านกู อะไรเยอะ โอ้ my god โอ้ my god นางมะนาว นางแอปเปิ้ล ตื่นมะนาว มะนาวตายแล้ว หรือว่า ที่โรงเรียนเขาล่ำลือกันว่ายายของอีองุ่นน่ะ เล่นของ แล้ว ยายองุ่นมันก็เป็นประสาทตามยายมัน ฉัน ไม่รู้ หาทางเปิดประตูก่อน เฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ย นี่ของทำพิธี แล้วนี่อะไรเนี่ยหน้าฉัน กับมะนาวเหรอ โอ้โห เฮ้ย นี่มันเป็นเครื่องรางโบราณนี่ เนี่ย ฉันต้องกำจัดยายหลานคู่นี้ให้ได้ เฮ้ย เสียงเปิดประตู ของทำพิธีมาเกะกะ หรือว่า ฉันเห็นศพยายมะนาวตายอยู่ในห้อง แล้วศพยายแอปเปิลมันไปไหนล่ะ หลานฉันก็ไม่ได้เก็บ หรือว่ามันจะมีชีวิตอยู่ ยายขอสักทีนะ คาถานี้คัมภีร์เวทมนต์ คาตุทำตามโอมาริเจย โอมาโอมาโอมาเยอะของสู่ข้างพวกเราขอให้กลับไปที่เรา อย่าเข้ามา ของย้อนเข้ากับตัวมันใครที่มันทำเราขอให้ของ ย้อนกับตัวมันเอง พิธีนี้มันแรงจนหัวฉัน จะร้อนแล้ว ไม่มีกรูด ใครที่ทำตัวเราขอให้โดนแทน ต้องตัดเต้าหัวกะโหลกนี่ใช่ไหม เฮ้ย มันกำลังจะตื่นขึ้นมา ยาย หลานของมันกำลังมา เฮ้ย แกทำอะไร แกทำอะไรยายฉัน แกหลอกฉันมาตั้งนานองุ่น เอ้ย ฉันขอโทษ แต่แกมาทำเพื่อนรักฉันก่อน ขอทุกตัวมันขอที่ย้อนกับพวกมันใครที่มาทำเราขอย้อนกับพวกมัน ขอให้ตัวตุ๊กตานี้เป็นของไอ้ยายหลานนั่น พี่อย่าให้มาเจอกันอีกเลย เผาบ้านหลังนี้